บอกตามตรงนะ ทำเกมมือถือโดยใช้ Unreal Engine เนี่ยปวดหัวซะยิ่งกว่าสอบเข้ามหาลัยอีก ไม่เครียดจนผมหงอกก็บุญแล้วครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่ผมทดลองสร้างเกม Endless Runner แต่ถ้าคุณยังไม่ได้ดูก็ไม่เป็นไร ผมทำให้มันคล้ายๆกับหนังภาคต่อ ที่คนไม่ดูภาคแรกก็เข้าใจได้ มั้งนะ เดิมทีผมไม่ได้มีแผนที่จะทำลงแพลตฟอร์มอื่นเลย แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีคน request มาให้ลงมือถือซะเยอะ ผมจึงตัดสินใจที่จะลองนำเกม Run Boy Run ลงมือถือดู และนั่นคือ moment การตัดสินใจที่ผมจะนึกเสียใจไปอีกนาน แต่ว่าตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นมือถือ และมีความรู้เรื่องมือถือน้อยมากถ้าเทียบกับคนทั่วไป เพราะฉะนั้นคำศัพท์แปลกๆที่เกี่ยวกับมือถือนั้นผมจะมึนงงสับสนเป็นอย่างมาก อะไรคือ Android เอส ดี เค Android เอ็น ดี เค แล้วไฟล์โอ
อะไรคือ Vulkan ดี
บี บี คืออะไร
เอ็กซ์ ทีบีแล้วเอ
อะไรคืออีทีซี
เอส ซีสอง
ซี นี่ล่ะ นั่นแหละฮะท่านผู้ชม ผมจึงต้องใช้เวลาในการศึกษามากโขเลยทีเดียว ถ้าพร้อมแล้วก็มาดำดิ่งสู่กระบวนการทำ Run Boy Run Mobile กันเลย ขอออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ได้เรียนด้านนี้มาโดยตรง จึงไม่มีความรู้ขั้น advance ผมเลือกที่จะใช้วิธีแปลกๆ ให้ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ถึงแม้จะไม่เหมือนชาวบ้านก็ตาม สิ่งแรกหลังจากเริ่มโปรเจกต์นี้ก็คือศึกษาค้นคว้า เพราะการทำเกมมือถือกับ พี ซี นั้นต่างกันมากโข และที่สำคัญผมใช้แค่มือถือ Android และไม่เคยใช้ iOS เลย จึงต้องทำลงแค่ Android เท่านั้น แล้วถ้าถามว่าทำไมถึงไม่ใช้ iOS ล่ะ ก็แบบว่าผมไม่มีตังค์ซื้อครับ เครื่องแม่งแพงชิบหาย ในการทำเกมลงมือถือเนี่ย มันต้องคำนึงถึงปัจจัยอะไรหลาย ๆ อย่าง อย่างเช่น กราฟิก แน่นอนว่ามือถือมันแรงไม่เท่า พี ซี อยู่แล้ว ผมจึงต้องปรับกราฟิกใหม่ทั้งหมด และ downgrade ลงเพื่อให้มือถือกากาของผมนั้นมันสามารถรันได้เกิน ยี่สิบห้า เฟรม จึงทำให้ภาพมันกากขึ้นอย่างที่เห็น อันนี้เป็นช่วงแรก ๆ ที่เริ่มทำนะ เรียกได้ว่าปรับแทบทุกอย่าง แล้วก็นำระบบ Ragdoll Physics ออกด้วย เพราะว่ามือถือรับไม่ไหว รวมถึงระบบกลางวันกลางคืนเช่นกัน ก็แง่แหละ ถ้าคืนมีเปลี่ยนแสงระหว่างเล่นแล้วก็มีหวังมือถือระเบิดกันพอดี เอาจริงๆก็ทำได้แหละ แต่ความรู้ในการ optimize เกมลงมือถือนั้น ผมก็ไม่ได้เชี่ยวชาญซะด้วยสิ
A few moments later.
พอผมคิดว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี ทันใดนั้นทุกอย่างก็พังลง การที่ผมนำเกมที่สร้างมาให้เล่นบน พี ซี โดยเฉพาะแต่แรกนั้นมา port ลงมือถือ มันทำให้เกิดปัญหาที่ตามมาอีกมากมาย ทั้งบั๊กแปลกๆ
Dragon Ball.
Performance ไม่ได้ดังหวัง อาการหนักสุดเลยก็คือมือถือเล่นไม่ได้ ใช่ครับ โปรเจกต์นั้นล้มเหลวไม่เป็นท่า และอาจจะต้องล้มเลิกไป มันทำให้ผมดำดิ่งสู่ความสิ้นหวัง แต่ผมนั้นไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ในเมื่อสัญญาอะไรไปแล้ว ก็ต้องทำให้เป็นจริงให้ได้ ผมตัดสินใจรีเมคเกมตัวเองใหม่ทุกอย่าง หรือก็คือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ โดยจะพยายามทำให้เป็นแนวเดิม โดยให้มัน support มือถือแต่แรก ถึงแม้โดน Unreal Engine crash ใส่หน้ามานับครั้งไม่ถ้วน ผมก็ไม่ยอม บอกตามตรงนะ ถ้าโปรเจกต์ที่ผมทำมัน crash หนึ่งครั้ง และผมได้เงิน หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ย ป่านนี้ผมรวยกว่าอีลอน มัสก์แล้ว แต่ตอนนั้นที่ผมกำลังใช้ Unreal Engine อยู่ ผมใช้เวอร์ชัน สี่จุดสองหก ผมจึงตัดสินใจย้อนกลับไปใช้เวอร์ชันเก่ากว่า เพื่อความเสถียรในการพัฒนาเกมให้ลงมือถือได้ ผมจึงกลับไปใช้เวอร์ชัน สี่จุดสองสี่ จำ moment นี้ไว้ให้ดีนะครับ เพราะมันมีผลต่อในอนาคต แต่นี่ไม่ใช่การรีเมคธรรมดา ผมได้เพิ่มระบบอะไรหลาย ๆ อย่างเข้าไปอีกมากมาย มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน อย่างแรกเลย ผมปั้นโมเดลทุกอย่างใหม่ทั้งหมด ทั้งสิ่งกีดขวาง แผนที่ ด่านต่างๆ โดยในการปั้นโมเดลแต่ละชิ้นนั้น ก็ต้อง limit ไม่ให้มีจำนวน polygon เยอะเกินไป เดี๋ยวมือถือจะระเบิดเอา และเพิ่มอะไรใหม่ ๆ เข้าไป อย่างเช่น ปืนใหญ่ ระวังให้ดีแล้วกัน เพราะมันจะ spawn ในช่วงหลังๆ เรียกได้ว่าเป็นตัวทำคนเล่นหัวร้อนพอสมควรแหละ
Fuck this shit. Came in this fucking room and everything went fucking bad. Fuck this shit, man.
แล้วก็มี jump pad เพื่อให้กระโดดขึ้นไปเก็บเหรียญด้านบน รวมถึงแก้แอนิเมชันต่างๆ ของตัวบอยด้วย มีการเพิ่มระบบร้านค้าเข้าไป สามารถนำเงินมาอัปเกรด skill ให้ตัวละครเรา ทั้งสามารถเพิ่มหลอดเลือดให้โดน damage ได้มากขึ้น และผมได้ใส่ระบบ dash เข้าไป โดยการจิ้ม สอง ครั้งบนหน้าจอ ตัวบอยนั้นจะพุ่งไปด้านหน้า และจะไม่ได้รับ damage ใดๆชั่วขณะ และเราสามารถอัปเกรด skill dash ได้ เพิ่มระยะเวลาและลด cooldown ลงอะไรประมาณนั้น สามารถซื้อ skin ตัวละคร และนั่นก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ผมใช้เวลาพัฒนานาน ก็เพราะมัวแต่ทำ skin นี่แหละครับ แถมมีอยู่หนึ่ง skin ที่มาจากการประกวดในเพจผมนะครับ โดยผมเลือกจาก skin ที่มียอดไลค์มากที่สุดนะครับ แล้ว skin ที่ชนะก็คือ skin ที่มีชื่อว่ามวยครับ เห็นเจ้าของเขาบอกว่ามันมาจากหมาผสมกับกล้วยกลายเป็นมวยนะฮะ แทบเรียกได้ว่าเป็นเกมเอาใจคนรักสัตว์เลยนะฮะ มีทั้งหมี แมว และคูน กระต่าย และอาจจะมีการเพิ่ม skin ไปอีกในอนาคต และเราสามารถนำเงินที่ได้มาจากการเล่นเกมเนี่ย มาปลดล็อกซื้อ map ใหม่ได้ด้วยนะครับ ผมได้เพิ่ม map ใหม่เข้าไปในเกมอีก สาม map นั่นก็คือ Red Canyon Sakura Highway แล้วก็ Snow Town ส่วนนี้เป็นส่วนที่ใช้เวลาทำนานที่สุดในกระบวนการพัฒนา เพราะว่าทุก map นั้นจะมี สาม phase เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ระหว่างเล่น เพื่อไม่ให้ผู้เล่นนั้นน่าเบื่อจนเกินไป และแต่ละ phase นั้นจะมี pattern ที่ต่างกันออกไปทำให้แต่ละด่านนั้นมีความยากง่ายต่างกันไปไม่เหมือนกัน ที่ผมเพิ่มคอนเทนต์มาทั้งหมดนี้ ก็เพราะว่าต้องการให้คนเล่นนั้นใช้เวลาเล่นกับเกมได้นานขึ้น หรือก็คือเป็นการเพิ่ม replay value ให้กับเกมผมนั่นเอง นอกจากนั้นเนี่ยก็มีกาแฟที่เอาไว้ใช้ชุบชีวิตหลังจากที่เรา game over ได้ หนึ่ง ครั้งต่อการวิ่งครับ ผม limit เอาไว้เพื่อไม่ให้มัน โอ พี เกิน และแน่นอนเกมมือถือมันจะขาดสิ่งนี้ไปได้อย่างไร กาชานะครับผม มาเพิ่มความเกลือให้กับเกมผมกันดีกว่า
やはりガチャは悪い文
แต่เดี๋ยวก่อนนะฮะ มันเปิดฟรีนะครับผม ผมให้ฟรีวันละครั้งเลย ถ้ามาล็อกอินมานะ หรือใครอยากได้เกลือเพิ่มอีก ก็สามารถใช้เงินในเกมเปิดซื้อกาชาได้เลยนะครับ ตอนนี้มีการสุ่มเพียงแค่เงินกับกาแฟ แต่ถ้าใครแจ็คพอตอาจจะรวยได้ตั้งแต่ครั้งแรกนะฮะ และผมก็ทำระบบ option ให้ปรับกราฟิกได้ เดิมทีจะอยู่ที่ระดับมาตรฐาน แต่ว่าใครมั่นใจว่าเครื่องแรงพอก็ปรับระดับ High End ได้ จัดเต็มไปเลยนะครับ แต่จริงๆ ภาพมันสามารถสวยได้กว่านี้อีก แต่มือถือผมจะระเบิดแล้วนะฮะ จึงตัดสินใจทำให้มันเล่นได้หลาย ๆ เครื่องจะดีกว่า เลยจำเป็นต้อง limit กราฟิกเอาไว้ก่อน เพราะว่าแค่ standard นี่ก็เต็มกลืนแล้วฮะ แล้วผมก็ต้องเสียค่าลงทะเบียนให้กับ Google Play นะฮะ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ น่าจะ แปดร้อย กว่าบาท รวมถึงจ้างคนแต่งเพลงด้วยนะฮะสองเพลง เพลงหน้าเมนูแล้วก็เพลงตอนวิ่ง หลังจากทำระบบทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย ก็ทำการแพ็กเกจเกมเพื่อนำไปขึ้น Google Play Store และนั่นคือปัญหาใหญ่ เพราะว่าถ้าจะอัปโหลดขึ้นไป Google Play แบบเป็นไฟล์ เอ พี เค เนี่ย มันต้องมีความจุน้อยกว่า หนึ่งร้อย เมก ถ้าจะมากกว่านั้นก็ต้องแพ็กเกจเป็นไฟล์ เอ เอ บี หรือก็คือเป็น App Bundle ซึ่งแน่นอนว่าเกมผมนั้นมีความจุเกิน หนึ่งร้อย เมกแน่นอน จึงต้องแพ็กเกจเป็นไฟล์ เอ เอ บี แต่ถ้าว่าเวอร์ชั่นที่ผมลดลงมา สี่จุดสองสี่ เนี่ย มันไม่มีฟีเจอร์นี้ครับ ถ้าจะแพ็กเกจเป็นไฟล์ เอ เอ บี มันต้องเวอร์ชั่น สี่จุดสองห้า ขึ้นไป Well fuck หลังจากเครียดอยู่พักหนึ่ง ผมก็รวบรวมพลังใจทั้งหมดอัปเดตโปรเจกต์กลับไปที่ สี่จุดสองหก และหวังว่ามันจะทำงานได้ดี
This is your way home.
We go back?
Hmm.
Back?
Yeah.
I thought you weren't insane anymore.
ถึงแม้ว่าผมจะไม่นับถือศาสนาใดๆ แต่จังหวะนี้ผมก็สวดภาวนา และมันก็ดันทำงานได้ดีด้วยสิ หลังจากนั้นก็พยายามแก้บั๊กต่างๆ ทุกครั้งที่ผมพยายามแพ็กเกจเนี่ย ก็ต้องสวดภาวนาไม่ให้มันมี error โผล่มา พอมันเด้ง error มาปุ๊บ ก็ต้องมาค้นคว้าอีกว่าอะไรคือต้นเหตุ
The numbers! What are they saying?
หลังจากแก้ปัญหาแพ็กเกจทุกอย่าง และตัวเกมออกมาเล่นได้จริงเนี่ย ถึงแม้ว่าขั้นตอนนี้จะใช้เวลานานไม่เท่าขั้นตอนอื่น แต่ก็เป็นขั้นตอนที่ผมเครียดที่สุดก็ว่าได้ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมเกลียดปัญหาเรื่องเทคนิคมากที่สุด อาจจะเพราะว่าตัวผมเป็นคนที่ค่อนข้างหัวช้าในเรื่องเทคโนโลยีก็เป็นได้ แต่อย่าเพิ่งคิดว่าหลังจากที่แพ็กเกจเกมออกมาเรียบร้อยเนี่ย ทุกอย่างจะสำเร็จไปได้ด้วยดี เพราะบอสใหญ่นั้นก็คือ Google Play Console ครับ มันคือหนึ่งในเว็บที่มี ยู ไอ เรียกได้ว่าอยู่ในระดับที่บัดซบซับซ้อนโคตรพ่อโคตรแม่ โดยเฉพาะคนที่หัวโบราณแบบผม ผมศึกษาอะไรช้ามาก ต้องใช้เวลาเป็นเดือนกว่าที่จะรู้เรื่องว่าระบบแต่ละอย่างมันใช้งานยังไง จึงทำให้มีข้อผิดพลาดหลายครั้งในการ launch เกม ในตอนแรกผมคิดว่าระบบออนไลน์มันไม่ work เพราะผมยังไม่ได้ launch แอป ผมจึงเผลอกด launch แอปไปล่วงหน้าก่อนปล่อยคลิปนี้ประมาณ สาม สัปดาห์
Looks like I made a mistake.
คือจริงๆแล้วเกมนี้ผมว่าจะมีระบบเติมตังค์แบบว่าถ้าใครชอบก็เติมเงินเพื่อสนับสนุนอะไรประมาณนั้น แต่ว่าหลังจากที่ผมพยายามทะเลาะกับระบบ Google Play Console มาหลายสัปดาห์ ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกมผมนั้นมันทำไมถึงไม่ support ระบบ online service สักที และมันก็เป็นเวลานานแล้วด้วย ผมจึงตัดสินใจที่จะปล่อยเกมนี้แบบฟรีๆ โดยที่ผมจะไม่ได้รายได้สักกระบาท ทั้งที่ผมทุ่มเวลาและเงินไปกับมัน สี่ เดือนกว่าๆรวมถึงระบบ Leaderboard ด้วยที่จะมีการจัด rank กันว่าใครนั้นได้แต้มเยอะมากกว่ากัน ก็ต้องยกเลิกไปเช่นกัน เพราะมันต้องอิงระบบ online service ของ Google Play
Why isn't this working? Is there something missing?
แต่ช่างมันเถอะผมเหนื่อยที่จะทะเลาะกับ Google Play Console ละ ผมอยากจะทำอย่างอื่นบ้าง เอาเป็นว่าโปรเจกต์นี้ปล่อยฟรีเพื่อการกุศลแล้วกัน โดยแผนเดิมเนี่ยผมจะอัปเดตตามยอดดาวน์โหลดที่ตั้งเป้าเอาไว้ แต่ถ้าในอนาคตระบบมันสามารถทำงานได้อย่างไม่มีปัญหาแล้วก็ผมก็อาจจะกลับมาอัปเดต ก็ต้องรอดูกันต่อไป และตอนนี้ตัวเกม Run Boy Run นั้นก็พร้อมโหลดให้เล่นแล้วนะครับ สามารถไปโหลดเล่นกันได้ผ่าน Google Play เลยนะครับ ถ้าขี้เกียจหาก็เข้าผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นโปรเจกต์ที่ชวนปวดหัว แต่อย่างน้อยมันก็เป็นการเพิ่มประสบการณ์ให้กับผมในการพัฒนาเกมขึ้นมา ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่คอยมาดูไลฟ์คอย donate แล้วก็รอคอยตัวเกมกันมานะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่คอยสนับสนุนช่องนี้ เริ่มจาก member ระดับ Fanboy ขอบคุณทุกท่านมาก แล้วก็ระดับ Epic Boy คุณมนุษย์ไม่กินผัก คุณไอฮูด คุณซิสมอน คุณ The New On Go M ยี่สิบสี่ แล้วก็คุณวรทน แล้วก็ระดับ Legendary Boy คุณเซต้าสตูดิโอ คุณโอเว่น หกเก้าสามหก ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ลาไปก่อน และขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ